สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน มื้อใหม่วันใหม่ วันแดดออก วันสดใสเนาะค่ะเนาะ ก็หื้ออันเพื่อนๆ มีความสุขกับมื้ออันวันใหม่อันสดชื่นสดใสเด้อค่ะเด้อ สบายดีกันเมิดทุกบ้านทุกครัวเรือนเนาะค่ะเนาะ อากาศดีค่ะ ตอนนี้อยู่นำสวนนั้นหลังบ้าน แดดกำลังออกช่วงนี้เด้อค่ะ จักหน่อยก็พันก็เปลี่ยนแปลงตามอันสภาพภูมิอากาศเนาะค่ะเนาะ แต่มื้อนี้สิเป็นแดดออกอันหลายอยู่ค่ะ ทางกรมอุตุเพิ่นบอก แต่ว่าเป็นอากาศหนาวเด้อค่ะเด้อ อากาศหนาวอันเย็นเด้อค่ะ อากาศข้างนอกนี่บ่แม่นว่าอากาศอุ่นเด้อค่ะ เห็นแดดอุ่นๆ นี่ก็คิดว่ามันเป็นอากาศสดชื่น บัดออกไปข้างนอกนี่ต้องใส่เสื้อหนาๆ เด้อค่ะ คำซั้นเย็น เป็นไข้ปอดบวม มาค่ะ พ้อกันมื้อใหม่วันใหม่ก็มากินข้าวเช้านำเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเนาะค่ะเนาะ อาหารเช้าค่ะ กินข้าวเช้าเหมือนเดิมเด้อจ้ะเด้อ อาหารกินแล้วสบายท้องค่ะ โยเกิร์ต ถั่วอบ หลายชนิดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ข้าวอบค่ะ มา อ่ะ เบิ่งหน้าตาเพิ่นแบบนี้ มาเด้อจ้ะเด้อ กินนั้นนำเอื้อยตุ๊กตาค่ะ แซ่บค่ะ หอมๆ หอมถั่วเนาะค่ะเนาะ หอมถั่วอันหลายชนิด <coughs> โทษค่ะ ข้าวอบแห้งอีก โยเกิร์ตเข้ากันดีก็แซ่บ ต้องเคี้ยวเด้อค่ะเด้อ คันผู้เหลืออันฟันบ่ดีก็กินยากอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ากินง่ายอยู่ แต่ว่าบ่ต้องเสิร์ฟพวกอันของขบเคี้ยว เพราะว่าโยเกิร์ตนี่มันกลืนง่ายเนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้ต้องเคี้ยวนะคะ เว้นแต่เราไปเสิร์ฟพวกอันถั่วพวกตัวนี้ก็ต้องเคี้ยว คันจะก็เสิร์ฟผลไม้อะ ที่ว่ากินง่ายก็พวกกล้วยเนาะค่ะเนาะ <coughs> บ่แม่นโทษหลายๆ อยู่ดีพันไอ เลือดก็ออกมีแฮงมีแฮงค่ะ อาหารเต็มปากกะบ่เว้าดีกว่าเนาะค่ะเนาะ มันน่าเกลียดแม่นบ่ มา อาหารเช้าก็หมดไปแล้วค่ะ ของวันนี้เนาะค่ะเนาะ อาหารเช้าหมดแล้วก็ เอื้อยตุ๊กตาพาฝันก็ขอบคุณอันเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อ ที่มานั่งกันกินข้าวเช้านำกันค่ะ ของมื้อใหม่วันใหม่ กินง่ายสบายท้องเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดชอบก็มาจอยกันเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดกินข้าวอันทางบ้านเฮา ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ว่ากันไป กินโจ๊ก กินอันนูโด้ บะม่งบะหมี่ก็แซ่บคือกันค่ะ แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะเนาะ เริ่มต้นวันใหม่ก็คืออันอาหารของร่างกายแม่นบ่ค่ะ คือสดชื่นสดใส มันจั่งมีพลังต่อสู้อันกับโลกสังคมปัจจุบันเนาะค่ะเนาะ <coughs> ก็พ้อกันคลิปต่อไปเนาะค่ะ แม่นบ่ คือทุกบ้านมีความสุขค่ะ สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณหลายๆ ที่มากินข้าวเช้านำเอื้อยตุ๊กตาเนี่ยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ